สถิติ 15 ปีของโรนัลโดถูกทำลายลงแล้ว รู้หรือไม่ครับในปี 2025 กลายเป็นปีที่น่าแปลกใจของหนึ่งในนักเตะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ฟุตบอลนั่นก็คือคริสเตียโนโรนัลโดเพราะว่าตลอด 15 ปีที่ผ่านมาตั้งแต่ปี 2010 จนมาถึง 2024 ชื่อของคริสเตียโนโรนัลโดแทบจะมาพร้อมกับคำว่าแฮตทริกเพราะว่าแทบทุกๆปีต้องมีอย่างน้อย1เกมแล้วครับที่เขาสามารถยิง 3 ประตูได้ในนัดเดียวแต่ในปี 2025 ที่ผ่านมานี้มันนั้นก็เป็นปีแรกในรอบ 15 ปีที่โรนัลโดทำแฮตทริกไม่ได้เลยล่ะครับซึ่งแม้หลายคนคิดว่าเขาฟอร์มตกหรือเปล่าแต่ถ้าเราไปดูที่ตัวเลขจริงๆเรื่องนี้มันก็ไม่ใช่เลยล่ะครับเพราะว่าผลงานของโรนัลโดในปี 2025 พี่แกก็สามารถยิงไปได้ 41 ประตูและทำแอสซิสต์อีก 4 แอสซิสต์แถมเขาก็ยังเป็นตัวหลักทั้งสโมสรและทีมชาติกันด้วยและพูดง่ายๆก็คือปีนี้เขาก็ยิงเยอะเหมือนเดิมแต่แค่ไม่มีเกมไหนที่ยิงครบ 3 ประตูในนัดเดียวเท่านั้นเองล่ะครับและที่น่าเจ็บปวดกว่านั้นก็คือมันก็มีอยู่หลายแมตช์นะครับที่เขานั้นเกือบทำแฮตทริกได้โดยโรนัลโดนั้นยิงไปแล้ว 2 ประตูแต่สุดท้ายถูก VAR ปฏิเสธไปทำให้พี่แกไม่สามารถสร้างแฮตทริกได้เลยจนทำให้สถิติแฮตทริกต่อเนื่องยาวนานมากว่า 15 ปีถูกหยุดลงในปี 2025 อย่างเป็นทางการล่ะครับซึ่งตลอดอาชีพการค้าแข่งของพี่แกคริสเตียโนโรนัลโดก็ยิงไปแล้ว 957 ประตูและแอสซิสต์ตลอดอาชีพมากกว่า 260 ครั้งเป็นดาวยิงสูงสุดตลอดกาลของทีมชาติโปรตุเกสและสโมสรเรอัลมาดริดล่ะครับดังนั้นในปี 2025 พี่แกอาจจะไม่มีแฮตทริกแต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าคริสเตียโนโรนัลโดจะหมดสภาพแล้วยังไงพี่แกก็เป็นหนึ่งในนักฟุตบอลที่ยิ่งใหญ่ตลอดกาลอยู่แล้วล่ะครับและเพื่อนๆล่ะครับที่เห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลย